เบิ่งขาเด้อพี่น้องขาเงี้ยกว่าทุกอันที่ได้มาเลยครับ โอ้ โหสุดยอดมึงนี่จุ่มเดียวสามดอกพี่น้อง นี่ เห็นป่ะครับจุ่มเดียวสามดอก จางบ่ ไปโอ้โห มีหวังล้นตะกร้าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ โอ้ งามงามงาม งามหลายครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามเช้าเช้าครับผม อากาศดีๆอากาศอบอุ่นเสียเหลือเกินนะครับ พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดตับเต่าคือกันล่ะครับผม พอแล้วดอกหนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับหาหมู่มันก่อน เห็ดชนิดนี้ดอกใหญ่แห้งแล้วพี่น้องแล้วก็ออกเป็นหมู่เนาะ นะครับคนนิยมออกเป็นหมู่ขนมพ่อดอกหนึ่งเขาก็หา หาบริเวณ รอบๆนะครับส่วนมากเขาจะพอหมู่มันเนาะครับผม หกคักหกแน่พี่น้องเอ้ยปลานี่ ผมก็เคยเขามาหาเธอแรกนี่แหละครับผม ไปบ่หลายใหญ่ห้างครับพาไปเบิ่งดอกแรกมันหมานน้ำกัน นี่ครับพี่น้อง ดอกแรกของเฮาครับผม อืม โอ้ เบิ่งขาเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม อ้วนตุ๊บเดี๋ยวหาหมูข้างๆกันครับผม มันมักจะเกิดเป็นหมูอยู่หรอกเห็นแล้วเนี่ย อ้าวพี่น้อง ดอกที่สองพระเจ้าค่ะ พี่น้องดอกที่สองครับ โอ้โห จังแห้งครับผมดอกนี่ ตานี่แนมหาดอกที่สามทาแล้วดอกที่สองพี่น้องเอ้ย ปอด หัวนี่คักแล้วครับดอกนี่ โอ้โหพี่น้อง ไงบ่ เปิด เห็ดมือยืออยู่ครับผม ไงยังคักเลยครับผม สองดอกสองดอกอยู่รอกันครับเดี๋ยวหาหมูอีกเดี๋ยวหาหมูอีก พอแล้วครับพี่น้อง พุ่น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  ทางพุ่นครับทางพุ่นอีกดอกหนึ่ง จะอยากให้พี่น้องเบิ้งดอกนี้ก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห มีหวังล้นตะกร้าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย อู้ อะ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  ไงเฮียงครับผม พอกลุ่มนี้อยู่สองดอกเราต้องหาหาหมูมันครับผม ดอกกำลังพอกินเลยครับนี่ นะครับบ่เถาแล้วครับผมเบื้องจากสปอร์ข้างข้างล่าง ของเขาจะกำลังแน่นๆเลยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้นี้ บอกแล้วอย่าให้ ได้เข้าป่า นี่ครับผม จากดอกนี่ อีกสองดอกพี่น้อง เห็นไหมครับ สองดอกเลยครับผม โอ้ งามงามงาม งามหลายครับผม อืม งามบ่ สุดยอด นี่ขนาดเก็บข้าวเดียวเด้อครับนี่ โอ้ หาดอกหกดอกกับเครื่องตาแล้วครับผม สุดยอดป่ะพี่น้อง มันดอกใหญ่อีหลีเด้อครับเห็นแล้วนี่ เบิ่งเบิ่งนี่จุ่มเดียวสามดอกพี่น้อง นี่ เห็นป่ะครับจุ่มเดียวสามดอก จางบ่ ไปต่อครับผมไปต่อ สุดยอด พี่น้องครับ เอาขั้นพี่น้องแนมเห็นนี่เอา ดอกยังไงเด้ครับตัวหนานี่ขั้นพี่น้องแนมเห็นนี่ครับเดี๋ยว เห็นปะ ครับผมมู่เดียวนี่เป็นสิบดอกแล้วครับอยู่รอๆกันเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ ปอดเบิ่งขา เห็นปะครับ โอ้โห เบิ่งขาเด้อพี่น้อง ขาเงี้ยกว่าทุกอันที่ได้มาเลยครับ โอ้ โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด แม่พี่น้อง ขายังไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เนี่ยแท้ กำบ่หลวมอะครับ โอ้โห ไปต่อไปต่อ อลังการงานสร้างอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้ งามผงามเนี่ยซะ มีลูกน้อยพร้อมลูกน้อยบ่เอา ลูกน้อยโปะไว้เอาลูกนี้ เบิ่งขามเลยพี่น้อง ป๊าดแต่ละดอก ขาครับผม กับบ้องหันเนาะ ก็ดอกเมื่อกี้ครับให้เบิ่งดอกเมื่อกี้ นี่ ดอกเมื่อกี้ เบิ่งอันนี้สองดอก โอ้ พี่น้องเลย พี่น้อง ก็จอดเลยครับผม แม่ ชูรอๆกันได้ครับนี่หมู่เดียวได้ครับนี่สุดยอดเลยครับผม ของดอกพี่น้อง อันนี้รุ่นเด็กน้อยนะครับนี่ รุ่นเด็กน้อย นะครับ อันนี้ดอกงามอยู่ครับนี่ พี่กับน้อง โอ้หลากอยู่ลึกๆอาจารย์ นี่ครับผม งามงาม เกิดดีครับพี่น้องเอ้ย นะครับขอให้ฝนตกดีๆนะครับผม แต่ว่าป้าหกนี่แหละครับ ต้องอาศัยความสามารถพิเศษในการส่องหาจักหน่อยนะครับผม พูดทางไหนพุ่นทางบนทางไหนก็พออีกพี่น้อง ครับผม ไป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 นั่งโซ่เมยก็พอเห็ดพี่น้อง เห็นได้เอา นี่ครับ ดอกงามซ้ำ เสียงมีคนมา นี่ครับผม หาทั่วป่าแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้วครับผม ใส่เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมง ครับผม นี่แหละพี่น้อง ผลงาน มีแตะดอกใหญ่ๆ มีแตะขาใหญ่ๆเนาะพี่น้อง โอ้ นี่ครับ โอ้ <laughs> หมานครับผม หมานแห้งอีกแล้วครับพี่ โอ้ สุดยอดครับ มาแล้วมาแล้ว สิกลับบ้านแล้วครับผมบัดนี้ มื้อหน้าฟ้าใหม่ก็ได้สิมาหาอีกมื้ออื่นก็ถ้าเกิดว่างก็จะได้มาหา เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับผมหมานบ่พี่น้อง เขาทาอยู่เด้เนาะครับผม ขอบคุณ สำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับผมขอบคุณ หลายๆนะครับพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับ